สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านนะครับ มีแฟลชเซลล์ขึ้นมาให้ผมใช้เวลาตัดสินใจ 2 ชั่วโมง ภายใน 2 ชั่วโมงเราต้องดูซิว่ามันคุ้มค่าไหมนะ <laughs> เรือรุ่นตะวันตก เลเวล 22 นะครับ เกรด 22 เฉลิมฉลอง Celebration Pack มาแล้ว <laughs> โอ้ กี่ลำเนี่ย ตัวนี้มันใช้อยู่ 120 นะครับ 120 เอามาให้แค่ 221 มันไม่ถึง 2 ลำนี่นา แล้วบวกกับเท่าไหร่เนี่ย บวกกับที่เขาจะแจก ชิ้นส่วน อันนี้ชิ้นส่วนกระดูกงูเรือ 2 กับกระดูกงูเรือ 1 ก็เป็น4กระดูกงูเรือนะครับ อันนี้ก็ไม่ถึง 2 ลำนะครับ ไม่ถึง 2 ลำ แต่ว่าบวกอันนี้ไป 6 ใช้ 60 นะ ตรงนี้ใช้ 60 ก็เป็น 400 444 444 ตัวนี้ใช้แค่ 30 แผ่นเรือไอแผ่นปืนใหญ่เนี่ย ได้ 121 ประมาณนะ โอเค นี้พอคิดออกแล้ว 7 มั้ง 7 3 21 ประมาณนี้นะ 7 ลำ แต่ว่าบูปินเขาให้แค่อะไร 5 ตอนนี้มา 10 อีก 31 เลยให้มาเยอะนะ ให้มา 40 เลยนะครับ โอเค ประมาณ 7 ลำ 7 ลำนะครับ แล้วก็มีพวก เร่งความเร็วเรือด้วย 1 ชั่วโมงขึ้นมาเพิ่ม ไปดูที่หน้าซื้อซิได้ราคาเท่าไหร่ ฮ่า ราคาแพงเวอร์เลย 3,125 นะครับ อย่างนี้ไม่คุ้มค่านะ ถึงให้จะให้เพชรน้ำเงินให้เพชรแดงมา 18,000 เพชรแดงก็จริง 7 7 4 28 75 30โอเค ไม่คุ้มค่านะครับ ราคาเพชรแดงมันก็ไม่คุ้มเหมือนกัน ตัวต่อเรือก็เอามาใช้ไม่คุ้ม ดู รายละเอียดในนี้มันดูแล้วไม่คุ้มเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันขึ้นมาช่วงที่มีการปรับปรุงระบบแล้วก็แฟลชเซลอะไรให้เรา จูงใจให้เราขึ้นมานะครับ ถ้าคุ้มค่าผมก็บอกคุ้มค่าเนี่ยมันไม่คุ้มค่านะครับ อย่าไป หลงกล <laughs> สะสมอย่างอื่น น่าจะใช้เพชรแดงเพียวๆ ถ้าเราได้ราคามาตรฐานไปซื้อเป็นพวกอุปกรณ์ต่อเรือถ้าจะต่อเรือ จริงๆจังๆนะ เลเวล22นี้ไม่คุ้มนะ หรือไปเอามาจาก ที่เขาประมูลก็ได้นะครับ น่าจะถูกกว่าด้วยซ้ำ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจก็จะมารายงานให้ชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ